นี่ ก็ถนนสุดถนนพอดีครับเนี่ยถนนทำเอาไว้นะครับ12 เมตรนะฮะ นี่ที่ นะ จากนี้เลยนะครับ3 ไร่ 47 ตารางวาครับ นู่นยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ถนน12 เมตรครับถนน12 เมตรนะฮะ ตรงข้ามเนี่ยเราก็ <coughs> สร้างหมู่บ้านหรูละนะ นู่นกับหมู่บ้านหรูนะนี่ก็บ้านหรูอ้าวมีแต่บ้านหรูทั้งนั้นเลยนะครับตอนนี้กำลังทำการก่อสร้างอยู่นะครับ ก็ขอต้อนรับนะครับท่านที่เข้ามานะครับชมโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ ที่ของเรานะฮะ อยู่นี่เลยนะครับ150 เมตรครับความยาวมา150 เมตรนะครับกว้างเข้าไป30 เมตรนะอ่ะ ให้ดู ที่ตรงนี้เหมาะที่จะทำ warehouse หรือท่านใดที่สนใจซื้อไว้เก็งกำไรเพื่อที่จะ ทำนะ ทาวน์โฮมครับทาวน์โฮมนะฮะ ทำทาวน์โฮมนะฮะให้ดูนะครับนี่ นะ ยาวไปเลยนะครับ นู่น ตอนนี้นะฮะ ผมก็อยู่ท้ายๆสุดนะครับ แล้วก็จะเดินอธิบายไปเรื่อยที่ตรงนี้ดียังไงนะครับ นี่ที่ตรงนี้ก็ดีตรงที่ว่า ถ้าท่านซื้อแล้ว ถมไม่ต้องสูงนะครับเพราะว่าเรา ถมเอาไว้เสมอถนนละนะเสมอถนนครับ เสมอถนนนะหรือท่านจะมาถมที่เพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งอีกสัก50 เซนนะ50 เซนเพื่อที่ จะจัดสรรบล็อกขายนะครับ ท่านสามารถมาทำ จัดสรรนะครับบล็อกนะฮะ100 ตารางวา100 ตารางวาได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ100 ตารางวา100 ตารางวานะครับ นั่นก็คือ ไปสุดนู่นเลยนะฮะ อ่ะ ท่านใดที่จะมา สร้างบ้าน ก็มาสร้างได้เลยนะครับ ตรงนี้ ซ้ายขวาก็เป็นหมู่บ้านหรูอยู่ นะครับ นะ เนี่ยผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินให้ท่านเห็นเรื่อยๆนะครับว่าที่สวยยังไงนะฮะอ่ะ เดี๋ยวผมแปลนไปดูขวามือ ขวามือก็ นะฮะ กำลังก่อสร้างอยู่เป็นหมู่บ้านหรูครับ ก่อสร้างอยู่เป็นหมู่บ้านหรูนะฮะ ถนน12 เมตรครับ นะถนน12 เมตร บอกไว้ก่อนเลยถนนของเรา12 เมตรด้วยกัน นะครับ นี่ก็ ตอนนี้นู่นฮะ ปฏิวัติกำลัง ไหว้เจ้าที่อยู่นะฮะ ไหว้เจ้าที่อยู่ นี่ดู นี่ ขวามือของเรา ก็กำลัง สร้างหมู่บ้านนะฮะ เดี๋ยวผมจะเดินจน ปากทางเลยฮะ เดินจนถึงปากทางเลยนะครับ นี่ให้ดูนะฮะ ปากทางเลยนะครับ ผมเดินมาก็ คือความกว้างครับติดถนนมาเนี่ยประมาณ150 เมตรนะครับ เป็นที่กว้างนะ ยาวนะ นี่ผมจะเดินเกือบถึงผมเดินเมื่อกี้เดินจากท้ายแปลงตอนนี้กำลังจะ อยู่หน้าแปลงนะครับ แล้วผมจะเดินไปถึงนู่นเลย ถนนเลียบกาญจนาเลยนะฮะ ให้ดูนะครับ ซ้ายขวาหมู่บ้านหรูหมดเลยครับ ซ้ายขวาหมู่บ้านหรูเลยนะฮะ ตอนนี้ คุณปฏิวัติก็กำลัง ไหว้นะครับ เจ้าที่ นะฮะ ตอนนี้เรากำลังไหว้เจ้าที่นะครับ นะครับ ให้ดู เดี๋ยวผมไปกลางๆแปลงดีกว่านะครับ ให้ท่านได้เห็นนะ ก็ นี่ก็ นะ เรา มีการนิมนต์นะฮะ หลวงปู่สวงครับ หลวงปู่สวงสิ่งที่เรา เคารพบูชา นะ นี่ อ่ะ ตอนนี้ ผมมายืนอยู่ กลางๆ แปลงฮะ ด้านหลังนี้ก็เป็น ทาวน์เฮาส์นะฮะ ส่วนด้านหน้าก็ มีคนมาเช่านะ เช่าอยู่นะฮะ อยู่ 2-3 หลังที่ของเราถึงนู่นเลย เสาแดงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กลางแปลงเลยนะครับ นี่อยู่ตรงกลางๆนะฮะ ที่เรานู่นไปถึงนู่นเลยครับ ท่านมองเห็นรถสีเหลืองๆไหม น่ารถแมคโครครับถึงนู่นเลยครับ นะฮะท่านใดที่สนใจนะครับตรงนี้ ซื้อไปแล้วสามารถทำกำไรได้เลยครับ ก็แบ่งบล็อกเลย แบ่งเป็น100 ตารางวา100 ตารางวาเลยนะ ท่านที่ สนใจก็สามารถที่จะ แบ่งได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมเดินไป นะครับ นี่ผมเดิน ในที่นะฮะ ให้ดูนี่ เดินนะ ที่เราไปถึงตรงไหน นะครับ ที่ตรงนี้ ท่านใดที่ชมคลิปวิดีโอ สอบถามได้นะครับ สอบถามผมได้นะที่มาถึงตรงนี้เลยนะ นี่เสาสีแดงครับ เสาสีแดงนะครับ เสาสีแดงนะครับ มีท่อระบายน้ำ มีท่อระบายน้ำ เนี่ยที่ตรงนี้เขาถมละ เนี่ยถมก็สูงขึ้นมานิดหนึ่ง เนี่ยที่ตรงนี้จบที่ตรง หลักสีแดงนะครับ เนี่ยนะ เราก็จะถม เอาตีซะว่าถมไป1 เมตรกันแล้วกัน ครับถมไป1 เมตร ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมก็ จะเดินไปถึง ถนนเลียบกาญจนาเลยนะครับ อันนี้เจ้านี้ก็100 ตารางวา เจ้านี้ก็200 ตารางวา เจ้านี้ถมขึ้นสูงหน่อยเจ้านี้คือ ถมนิดเดียวนะ ที่ ถนนนะ12 เมตรนะครับ12 เมตร ที่ถนน12 เมตรนะครับ นั่นคือเสาไฟฟ้า ตอนนี้ผมก็มา ด้านหน้าครับ ก็ประมาณ ออกมาจากสถานที่ประมาณ100 เมตรนะครับ100 เมตร100 เมตรนะฮะ เดี๋ยวพาไปดู ถนนฮะ ครับก็ตรงกันข้ามกำลังทำกำแพง ตอนนี้ทำกำแพงอยู่นะครับ นะครับก็ นี่ก็คือนะมาจาก แฟชั่นนะครับมาจากแฟชั่นนะครับ มาจากแฟชั่น เส้นนี้นะ นี่ก็คือ ถนน เขาเรียกเลียบกาญจนาครับวิ่งไป แล้วไปนู่นเลยก็เป็น ถนนคูบอนวัดคูบอนฮะ วัดคูบอนนะครับ เนี่ยของเราก็เข้าซอยนี่แหละครับ ซอย ไม่มีชื่อนะฮะซอยไม่มีชื่อนะครับ ก็เข้ามา เลยนะ ไปประมาณ ที่เราประมาณ100 เมตรนะครับเข้าไปประมาณ100 เมตรนะฮะ เข้ามาประมาณ100 เมตรนะครับ นี่เห็นไหมหมู่บ้านหรูที่ผมบอกฮะหมู่บ้านหรูกำลังสร้าง นะ100 เมตรจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมเดินจากปากทางนะ ผมเดินไปท่านผู้ชมก็ตามผมไปครับ นะ นี่ นะ โอเคนะครับ ตามมาเลยครับ นะ ซ้ายมือผมนี่ก็ สร้างกำแพงละ นะ สร้างกำแพงละนะครับ ครับก็ นะ ที่ของเราครับอยู่ขวามือผมนะ ตรงนี้ ก็มีคนซื้อไปละ ถมเป็นที่เรียบร้อยละ อันนี้ถมเสมอพื้นเลย นะครับ อันนี้ถมเสมอพื้นเลยนะครับ ครับนี่ก็ อ่ะ นี่แหละครับ จากเสานี่แหละครับเนี่ยจากเสานี้ เสานี้แหละครับ เสานี้ยาวไปเลยครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปนะครับ เสานี้นะ ยาวไปถึงสุดเลย นะครับ สุดเลยนะฮะ ยาวไปถึงนู่นเลย นะครับ ตอนนี้ ครับก็ อยากให้เห็น คือถ่ายวนไปวกมาเพราะว่าอยากให้ท่านนะได้ชมทั้ง ช่วงผมเดิน มานะจาก ถนนเลียบกาญจนาจนสุดเลย แล้วก็เดินจาก สุด แล้วก็มาข้างหน้าเลย เดี๋ยวผมเดินให้สุดซอยเลยดีกว่านะ เดินให้สุดเลยครับ เดินให้สุดพื้นที่เลยเมื่อกี้ผมเดินจากข้างหน้าเฮ้ยเดินจากข้างหลังไปข้างหน้าตอนนี้ผมเดินจากข้างหน้ามาข้างหลังนะฮะ ให้ท่านได้เห็น แล้วก็จะแพลนสองฝั่งเลย ฝั่งซ้ายมือผมก็ ช่วงเนี้ย เป็นอะไรที่ กำลังก่อสร้างบ้านหรูเนาะ ครับถนน12 เมตร อุ้ยสบายสบายเลยครับถนน12 เมตร รถ10 ล้อก็มาได้ นะฮะ นะฮะ กำลังเดินสุดแล้ว นะฮะ เอาให้สุดเลยดีกว่านะครับ นะครับ เดินมาให้สุดเลยนะครับ ครับสุดเนี่ยฮะ โอ้โหตึกนกตกใจฮะ นี่สุดนี่เลย นะฮะ นี่เห็นไหม สุดนี้เลยครับ นี่สุดนี้เลยฮะ อ่ะ นี่สุดเสานี้ครับ ยาวไปนู่นนะฮะ ยาวเลยครับอ่ะ ก็ฝากเอาไว้ครับ ท่านใดที่สนใจที่3 ไร่ 47 ตารางวา เหมาะที่จะทำทาวน์โฮมหรือ จะทำโกดังให้เช่าก็แล้วแต่ครับ ติดต่อผมได้ครับโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์นะครับสวัสดีครับ
หมายเลขของคุณไม่สามารถโทรออกได้ชั่วคราว สำหรับลูกค้ารายเดือน